วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดเรื่อง อุปทานทำให้สวรรค์และนรกของแต่ละชาติแต่ละวัฒนธรรมแตกต่างกันได้อย่างไรนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ สวรรค์นรก ของ คนไทย คนจีน ของแขกฮินดูนะครับ ของฝรั่งทางตะวันตกเนี่ย ทำไมจึงแตกต่างกัน นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเทวดาในจีนเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่ว่าใส่เสื้อผ้า ยาวๆอะนะ เสื้อผ้าคลุมยาวๆ คล้ายๆกับเป็น เป็นนักบวชก็มีนะ ถ้าอยู่ในสายเซียนนะก็จะเป็นคล้ายๆเป็นนักบวช นักพรตนะ เกล้ามวยผมมีปิ่นปักมีกระบี่ นะ แล้วก็ เหาะเหินอากาศได้ หน้าตาผ่องใสนะ บางท่านก็จะเป็นเซียนปรุงยา มีหม้อยาอยู่บนสวรรค์นะ เง็กเซียนฮ่องเต้ก็จะทรงแต่งกายด้วยชุดสีทองอลามนะครับ แต่ละ เสื้อผ้าก็จะจะล้มหลวมนะครับ จะล้มหลวมนะนะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นเทวดาฝ่ายบูนี่ก็จะมีชุดเกราะ นะครับ ชุดเกราะก็มักจะเป็นสีทองนะ สีทองสีเงินนะนะ สวมหมวก มีกระบี่ มีทวน มีง้าว ทีนี้เทวดาของไทยเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ของไทยนี่ก็จะเป็นแบบประเภทที่ว่ามีเสื้อผ้าน้อยหน่อย เพราะว่าเรามาร้อนนะ อากาศร้อนนะครับ ก็จะสวมเสื้อผ้า เฉพาะท่อนล่าง ท่อนบนมักจะ topless อ่า คือเปลือยเปล่า หรือมีเสื้อผ้าน้อยๆ อ่า แล้วก็มีสังวาลนะครับ มีลุงเรียกไม่ถูกเรียกอะไรนะ มีอุบะแล้วเออนะ แล้วมีชฎานะ แล้วก็ทำนองนี้มีรองเท้างอนๆแล้วก็มีพระขรรค์ ถือพระขรรค์นะ บางองค์ก็ถือกงจักร บางองค์ก็ถือตรีศูลหรือสามง่าม บางองค์ก็ถือทวนต่างๆ พวกนี้นะครับ อ่า ส่วนเทวดาผู้หญิงนี่ก็ เอ่อ ก็จะมีเสื้อผ้า คล้ายชุดไทยโบราณนะ ทำนองนี้นะครับ อ่า นะ ก็แต่งตัวก็ เสื้อผ้าที่สวยงาม ตามสภาพท้องถิ่น แม้กระทั่งเทวดาไทยเนี่ย ถ้าอยู่ในภาคอีสานก็จะแต่งตัวแบบหนึ่ง ถ้าอยู่ในภาคกลางก็จะแต่งอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ไปดูเทวดาแขก เทวดาแขกนี่ก็ เอ่อ จะมีหมวกอะ หมวกเสื้อชฎานะ แต่ไม่ ไม่ ไม่มีลักษณะแหลมนะ ส่วนมากจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เอ่อ กลมๆ <laughs> เอ่อ กลมๆ หรือเป็นรูปใบโพธิ์ต่างๆ ทางด้านหลังสวมไปแล้วก็จะดูสวยงามนะครับ มีรัศมี เอ่อ เอ่อแผ่ออกมานะครับจาก จาก หมวกนิชดาเครื่องประดับอันนั้นนะครับ เป็นเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับแล้วก็เครื่ององค์เอ่อเครื่องเสื้อผ้าที่แต่งก็จะเป็นเสื้อผ้า เอ่อที่ เอ่อ ค่อนข้างจะหลวมๆเหมือนกันนะนะแต่ว่าจะมีคล้ายๆกับว่ามีเสื้อพาดไหล่มีผ้าพาดไหล่สะพายที่แขนนะครับคล้ายๆกับการแต่งกายในภาพยนตร์เรื่องพระพุทธเจ้าอ่ะนะทำนองเนี้ยซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่าไอ้ผ้ายาวๆที่มันเหลืออยู่นะแล้วมาพาดแขนนั้นมีประโยชน์อะไรนะแต่นั่นก็เป็นยูนิฟอร์มของท่านนะครับเทวดาเหล่านั้นนะนะ ก็ดูอาจจะเป็นเพื่อความสวยงามก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าแล้วก็มี กำไลรัดที่ ที่ต้นแขนที่ข้อมือแล้วก็มีกำไลเท้าเนี่ยถ้าเราเห็นแตกต่างกันไปนะ ส่วนนรกเนี่ยล่ะ นรกของจีนนรกฝรั่งนรกไทยก็แน่นอนก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหม นรกของเรา เท่าที่เราทราบมาเนี่ยหรือฟังจากที่ท่านผู้รู้ก็เผยแพร่ข่าวสารออกมาก็จะมีอะไร หลักๆก็จะมีกระทะทองแดงนะ <laughs> กระทะทองแดงแล้วก็มีเอ่ออ่าต้นงิ้วนะ ต้นงิ้วเอ่อกระทะทองแดงแล้วมีอะไรอีกนะมีเอ่อบ่อน้ำอ่าบ่อน้ำซึ่งกระโดดลงไปแล้วกลายเป็นไฟลุกขึ้นมาเนี่ย ก็ของฝรั่งนี่จะเป็นที่เท่าที่ลุงเคย เอ่อ ศึกษามาเนี่ยก็จะเป็น เป็นมืดกับสว่าง มืดเอ่อเป็นเย็นกับร้อนต่างๆเอ่อเป็น เป็นความหิวโหยคือมันอะไรที่ตามที่เป็นเวทนาในเรื่องของความทุกข์เนี่ย มันก็จะมาอยู่ในนรกนั่นแหละนะครับ ก็คือว่าอยู่ในห้องมืดๆเอ่อเย็นชื้น แล้วมีตัวอะไรก็ไม่รู้มาไต่ตามตัวยั่วเยี้ยไปหมดน่าเกลียดน่ากลัวมีเสียงร้องโหยหวน นี่คือนรกนะแล้วก็ มีแต่เมือกเมือกอะไรพวกนั้นนะมีกลิ่นเหม็นๆนะ แล้วก็มีความหิวหิวจนแสบไส้มองอะไรก็ไม่เห็นอยากจะกินก็ไม่ได้กินในสุดก็กินกันเองแหละ <laughs> กันในนรก นะครับ ก็เป็นที่ทุกขเวทนาเป็นอย่างยิ่งแล้วก็อยู่ดีๆก็ ความความ ความหิวโหยความมืดหายไปก็ไปเจอกับ เปลวไฟนะครับไปเขาอยู่ในห้องที่มีเปลวไฟร้อนๆนะนะแล้วก็เห็นสัตว์นรกด้วยกันก็มา หนีตะเกียกตะกายหนีในห้องนั้นนะครับทำนองนี้นะก็รายละเอียดก็จะไม่มี ไม่มีกระทะทองแดงไม่มีต้นงิ้วมันก็แตกต่างกันแตกต่างกันไปนะครับทำนองนี้เป็นต้นนะ ก็ต้อง ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันแตกต่างกันและอันไหนมันจริงอะไรมันเท็จตามความเห็นของลุงนะอันนี้ลุงไม่ยืนยันว่าถูกต้องนะ ก็ตามความเห็นเท่านั้นแหละ เพราะลุงกำลังอยู่ในเส้นทางการศึกษาทางด้านธรรมะอยู่ ก็ มันเกิดจากอุปทาน นะครับอุปทานเนี่ยก็คือ เอ่อทำให้เกิดภพที่ซึ่งจะไปเกิด เช่นว่าเป็นภพนรกเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์อ่ะ นะมีเวทนาคือความ ความไม่ชอบความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจ ทำนองนี้อยากจะไปให้พ้นจากจุดจุดนี้ อันนี้มันก็ไปสุมกันอยู่ในนรกนะไม่ว่าจะเป็นนรกฝรั่งนรกของคนจีนนรกคนไทยนรกคนแขก มันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ารายละเอียดน่ะ มันต่างกันเหมือนกับ เอ่อเสื้อผ้าเครื่องแบบที่เราใช้อยู่ที่เทวดาท่านใช้อยู่นะมันต้องแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่านั่นละมันอยู่ใน นรกเหมือนเหมือนกันมีความทุกข์เหมือนเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ความสุขล่ะถ้าเป็นสวรรค์ล่ะ มันก็จะเหมือนกันนั้นอย่างนั้นล่ะก็เพราะเทวดาแต่ว่ามันจะมีข้อที่มันแตกต่างกันอยู่ ระหว่างความสุขใน ในภพมนุษย์กับภพสวรรค์มันต่างกันนะ มันต่างตรงที่อะไรคือบนสวรรค์นะความสุขมันจะ พ้นไปจาก กามสุขทางโลกนะคือกามสุขในสวรรค์นะความสุขทางกามในสวรรค์นะ มันเป็นความสุขขั้นละเอียด เท่าที่ลุง มีประสบการณ์มาเนี่ยมันเป็นความสุขขั้นละเอียด ขั้นละเอียดคืออะไรคือเป็นทิพย์ อยากจะกินอะไรมันก็ได้กิน นะมันก็จะมีมาให้กินเองกินเสร็จมันก็หายไป นะแต่ตามปกติแล้วเนี่ยจะไม่หิว เทวดาท่านจะไม่หิวนะ แล้วก็แต่ที่ไม่หิวเพราะว่าท่านมีปิติกับมีสุข เทวดาจะมีคุณสมบัติสองอยู่สองอย่างนะมีปิติ มีสุขพอมีปิติมีสุขมันก็ลืมหิวหมดละ นะครับ ก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับแต่ ความอยากอ่ะหรือตัณหาเทวดานะมีอยู่ความทะยานอยากมีอยู่แต่เป็นเรื่อง ความอยากอย่างละเอียดคือเออนึกอยากจะกินไอศกรีมขึ้นมามันก็ได้กินไอศกรีมก็มีคนเอาไอศกรีมมาให้เราก็ได้ ทานไอศกรีมเป็นไอศกรีมที่เราอยากจะได้ทานมานานแสนนานแล้วตั้งแต่สมัยเรายังเด็กๆนะแล้วเราก็ไม่ได้ทานอีกเลยอย่างเงี้ยนะ แล้วหรือไม่ก็ว่าเราอยากจะกินก๋วยจั๊บ <laughs> นะเราอยากจะกินก๋วยจั๊บเจ้าหนึ่งไหมมีมีมีอาซิมคนหนึ่งทำอร่อยมากเลยตอนสมัยเด็กๆเราไปกินเรือชามละยี่สิบห้าสตางค์นะเรากินทีก็ต้องห้าหกชามอะเรียกว่าจะเหมาหมดร้านเขานั่นแหละ <laughs> นะครับอร่อยมากพอขึ้นไปบนสวรรค์เราก็อาจจะได้กินอย่างนั้นก็ได้ตาม ตาม ความต้องการของเราอะนะมันมันมันเป็นทิพย์นะครับหรืออาจจะมีอาหารอย่างอื่นเข้ามาทดแทนให้ที่ที่ทานแล้วก็รู้สึกรสชาติประทับใจแล้วก็อิ่มดีกว่าหรือเทียบเท่าก๋วยจั๊บอันนั้นก็ได้นะทำนองนี้เป็นต้นแต่ว่า ไม่ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีก๋วยจั๊บ หลากหลายจานมาลองกินก๋วยจั๊บเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ หรือไม่ก็มีสุราไหลมาเป็นเป็นทานสุราเป็นแม่น้ำสุราลำคลองสุราให้ตักดื่มกินได้เมาจดหัวยันน้ำเมาตั้งแต่เช้าจดเย็นเย็นจดเช้าต่างๆมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าความอยากนะ ความทะยานอยากหรือตัณหาใน ในบนบนสวรรค์นะมันไม่หยาบเหมือนกับโลกมนุษย์นะ มันมีเป็นครั้งเป็นคราวนะครับเพราะมันมีเรื่องอื่นที่จะต้องให้ให้ให้ตื่นตาตื่นใจทำให้เกิดปิติได้มากมายตลอดเวลาที่เราอยู่บนภพ ภพสวรรค์เนี่ยนะมันมีหลายๆเรื่องที่ทำให้ดึงความสนใจของเราเนี่ยไปไว้กับสิ่งที่มัน เจริญหูเจริญตามากกว่าไอสุราหรือมากกว่าก๋วยจั๊บหรือมากกว่าไอศกรีมที่เราอยากจะทานนะครับมากมายนัก ทีนี้คนที่ไม่เข้าใจอ่ะนะคำสอนใดๆที่ศาสดาน่ะ องค์หนึ่งองค์ใดนะซึ่งไม่ใช่ของแท้นะ <laughs> เป็นศาสดาเก๊ๆเนี่ยเอานิสัยเอาอุปทานของมนุษย์เนี่ยไปใช้บนสวรรค์เนี่ยนะ เอ่อมันก็ มันก็จะไม่ใช่นะนะครับเพราะคือบนสวรรค์นั้นเอ่อมันไม่มีการใช้เงิน ทุกอย่างเป็นเป็นทิพย์ นะธนบัตรแบงก์กงเต็กเนี่ย มันไม่ได้ใช้อะนะ คิดว่ามันไม่ได้ใช้ลุงยังไม่เห็นเลยนะแต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าบางตอนนี้ถ้าลุงไปอยู่ในสวรรค์ของคนจีนเยอะๆเนี่ยลุงก็อาจจะเห็นเขาใช้แบงก์กงเต็กทิปก็ได้นะคือนึกอยากจะมีแบงก์กงเต็กทิปก็มีขึ้นมาเลยแล้วเอา เอาแบงก์กงเต็กน่ะนะไปซื้ออาหารซึ่งลุงก็ว่ามันเยินเยอะนะก็ในเมื่อมันเป็นทิปอยู่แล้วแบงก์จะเป็นทิปจะต้องไม่ให้มันเสียเวลาทำไมนะครับไม่ปรุงแต่งอะไรขนาดนั้น ก็ก็อยากจะกินแล้วกินเลยสิ <laughs> มันก็มีมาเองนะแต่อันนี้ลุงก็แค่ความเห็นนะครับเพราะว่าลุงยังเห็นว่า ในสวรรค์ชั้นต้นๆเนี่ยนะครับ ยังมีคอนโดสมัยใหม่ปนกับวิมานสมัยเก่า <laughs> มันก็แปลกแสดงว่า ไอ้สัญญาความจำได้หมายรู้เนี่ยมันเข้าไป เอ่อ เข้าไประบาดในสวรรค์ชั้นต้นๆได้อย่างตัวอย่างเช่นชั้นจาตุมหาราชิกาซึ่งมีสัญญาด้วยความจำได้หมายรู้เนี่ยใกล้เคียงกับภพมนุษย์ภพมนุษย์เนี่ยมากนะนะครับก็เป็นไปได้ที่มันจะเข้าไปแพร่วัฒนธรรม อุปทานนะของมนุษย์เนี่ยในภพของชั้นจาตุมหาราชิกาก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะแต่ว่าในสวรรค์ที่สูงไปจากนี้ลุงก็ว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหมือนกับภพมนุษย์แล้วนะน่าจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนขึ้น อาจจะมุ่งไปในเรื่องของสติสติปัญญานะครับแล้วก็ภูมิธรรม มากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะไปสำรวจจักรวาลหรือท่องจักรวาลกันมากกว่าที่จะหมกมุ่นในเรื่องของกามสุขในทางโลกนะเอานิสัยของมนุษย์ไปใช้บนสวรรค์เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับงั้นศาสดาใดที่สอน ให้ สาวกหรือบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเอานิสัยเอาค่านิยมของมนุษย์เสพกามอย่างมีหรือมีความสุขอย่างหยาบๆขึ้นไปใช้บนสวรรค์นะ ลุงก็ว่าน่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็น เป็นเป็นความเห็นผิดทั้งหมดนั่นแหละครับแล้วก็กรรมก็จะตกแก่ตัวผู้สอนเองเพราะว่าผู้สอนไม่มีความรู้ที่แท้จริงคือไม่มีพระโพธิญาณ พระโพธิญาณคือปัญญาที่ทำให้เกิดการตรัสรู้แบบเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเมื่อนำไปสอนคนผิดๆกรรมนั้นก็จะตกแก่ตัวเองนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆขอยุติเพียงเท่านี้นะก็จะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเกิดมีความเชื่อมั่นมีไม่มีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยและไม่มีความสงสัยในพระโพธิญาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ เจริญในธรรมสวัสดีครับ